มาอีกแล้วมาเที่ยวสวนอีกแล้วบัดนี้เกษตรผสมประสานบัดนี้นะ เกษตรผสมประสานเด้อบัดนี้เด้อ พูน ไปแล้วบัดนี้ มีสวนยางอันนี้ อันนั้นก็สวนกล้วย ต่อไปก็สวนแตงนะ <sighs> คัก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  มัน อ่า สุกเนาะ จังได๋เนาะเนาะ อันนี้บุกเบิกใหม่ อันนั้นใกล้สิได้กรีดแหละ <laughs> อ๋ออันนั้นสวนแตง นี่สวนผักกาดก่อน ผักกาดซ้อม อืมดิวยื้อ พูดอะ ปะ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  อุดมสมบูรณ์ ตัดแล้ว จนว่าเหี่ยวแล้วเนาะ
ป้าแม่จะเอาไปหลายแท้อันนั้นนะ เอาแม่ มัดขาย ให้เธอสิไปขายให้เจ้าเฮา
ป้าลงเอ้ยป้าที่โตเห็นบ่นี่นะ ลำซ้ำนี่ ดัวๆเขาตัดแหละ
โอ้สิอามาสำคัญว่าฮะ
บ่แล้วสิไปเอาอยู่กระดำอีกเลย
ค่ะเขาปิดสองตัวนะของเขา
นี่ มาปิดจากเทือปิดได้นี่ <laughs> นี่ บ่มาปิดจากเทือนะ ฮะ เออ อืม หอม หอม แห้งคัก สวนเนี่ย ไอ้มักทั่วนี่
รถมันเป็นตา
อืม
วันนี้ข่าวที่เจอน้อยนี่นะ
อืม
จะไปเปลี่ยนเสื้อใหม่เหรอ
อืม
เดี๋ยวที่จะเจอเขานะ
อืม
ดีดิ้ง
สายพันธุ์ยังไงมักแดงน้ำหอยคือกัน
สายพันธุ์เกาหลี
สายพันธุ์เกาหลีสายพันธุ์เกาหลีล้านครั้ง
เอ๊ะเอ๊ะเนี่ย
งวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สัมภาษณ์เจ้าของสวน
ตัวที่สอง
งวดที่สองเยอะ
มากใดบ่มีอัน มัดควันละเอาหรือวะ
อืม
อืม
ลืม
มากน้อยสุดหลายน่าเนาะ
ลืมป้าไว้ให้กระดิ่งเด็ดเนาะ
อืมอ่อนๆ
หานก้มโละ
หวานก็
โลเท่าไหร่เจ้าขาย
โลสิบพัน หมื่นกีบ
อืม ซ้ำตลาดตะลีหั่นแหละ
โลละหมื่นกีบ
นี่เฮามักนะ <laughs>
ไว้อันนี้ด้วย
ที่อุ้มเตะขา ดูกันเลย ก็เลยให้กินค่ะ เออ
เยฟังข่าวโดยเฉพาะ
แต่ก็มีว่าแบบ
นี่เลยจ้องอัตมาข่าวไว้ตั้ง
ไทยเขาละกะ แนวมัน
นะ เออไว้ฮะเรียกค่อยค่อยจัดการมันมันออกโคก ค่อยพวงปิดบักแตงลองสุดท้ายนี่นะ ดูตามมา
มัดไว้ข้างแน่ได้ลงได้นี่มักในแตง มัดง่วนไว้คักแน่เด้
อ้าว บ่ได้เข้าการเนี่ย
บ่ เขากินเลี้ยงปีใหม่
ดิ่ง
อืม
นี่เลย
เออมัดง่วนไว้คักแน่
แม่นว่าแต่งแนวว่านี่เก็บแล้วนะ
เดือดได้ ดูดหนองเดือดได้
บ่ทันได้อัน มัดหมดก็มี
โอ้ยันกูเอาทึกเลยสมัยนี้
ไป เงินเราได้นี่
ทำเงินมีคือเฮา
มามามา
กินยาปะ ไปบัดนี้นะได้ได้แล้ว
แม่นอาสมายเลือดตุกตาย
เจ๊ เอียบริอากะ
แน่
เอีย
ยัดประดิ่งหูส่วนฮะ
อืมไป
เอามาเป็นพรีเซนเตอร์
เจ๊เบิ่งไหมมันยาวมันนี่นี่ก็
เจ๊สินำท่ายเอาเพื่อนสิไปได้วะ
เออเขาสิบอกมันยาวก็คือมามันมาแล้วแหละนี่
อันนี้คือ ทุกตาทรายมันแต่งลุยที่มันได้
เจ๊ไปหาประดิน อะไร
นี่พรีเซนเตอร์น้อยเนี่ย เอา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 
โอ้ได้ไปเอา
เอาเอาเอา
ไปเอากระดาษ
ขายได้หลายว่าหมักแตง หึ
เอาสำนี้กับ
โลเท่าไรหมักแตงเนี่ย
ที่ไปเอาอยู่กระดาษ
โลเท่าไร ฮะ
อืม
เออนั้นเด้
อืม
ขายเด้ อาซามีแล้วก็
ไปเมื่อที่ไปเอาอยู่กระดาษน้ำอีป้อมซ้ำนี่นะ เป็นสโลห้าพัน
บ่หมักแตงง่ายอ่ะหมักแตงน้อย
อืม
เอาหอบเลยไหม กลับซอมมันนั้นมันทึกแดดได้ทุกตา
อะไรแม่บุตรอันนี้
ต่อเลยแม่ประดิ เจ้าหอบเจ้าหอบไก่งงเลยฮะนะแดดก็
ตอนนี้จุงหันจะอยู่แล้ว
หักเอายอดดัวๆรถ
บ่ฮักอนนาที่ที่ ฮะ เด้ สามนานตัว
นานที่ที่
อันนี้ค่อยพอได้ตัด
มีบ้าประทันได้ตัดหัน
อืมบ่งเมื่อพอได้ตัด
เอ๊ะ ตัวนี้ให้ดูว่าดี
เออ ถึกด่า
แม่นเหรอ
ด่ากะย่าเอาไว้เบิ่ง เด้แม่แซม
อืมอันนี้คักมันบอก
เด้แซมหลายงาเหนียวออกจากสงานึงมันจึง อันนั้น
เฮ้ยเอา
มันว่านะอันนี้ค่อยจะบงเหมือนของทีนี้
เอาออกงานึงว่าซั่นเด้หักทุบ นี่นี่ใหญ่นะ นี่ลำนี่
เฮ้เฮ้เฮ้
เอาไปซุปกะคัก
นี่นะลำใหญ่นี่นะ
แต่มีผู้ชมหลายแหละ
เออผู้สมน้อย
เอาหอลวก
ใจเอาซื่อๆนี่
ใจเอาอยู่ซึ่ง
อืม
ตายูทูบเบอร์จนน่าจะเลยดอก
อืม
นี่ตะกร้าใหญ่ๆ
กับ
นกตีนเด้ปะดิ้งเอ็งปะดิ้งนุ่น เด็กนี่เจ๊ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวเอ๊ะนะเอ๊ะไหม เศรษฐกิจครอบครัวสิ
อืม กินแล้วกิน โบ่ดึกใส่จนฮอด นั่น
เฮ็ดบัดนี้
มาชมสวน ไข่เป็ดนำหลัง
ได้สองหน่วย
แตกอีกซะด้วย